3 ความลับแก้ไขต้นยางปลูกใหม่ แสดงอาการผิดปกติเนื่องจากการใส่ปุ๋ย โดยที่ทำให้เกิดลักษณะใบเหลืองไหม้และร่วงตายค่ะ อันนี้เป็นปัญหาที่เกิดจากพี่น้องชาวสวนยางหลายๆคนค่ะ พอปลูกยางไปแล้ว หลังจากปลูกไปสัก1เดือน ต้นยางเริ่มแตกใบอ่อนขึ้นมาอุ้ยดีใจชื่นใจ แล้วก็อยากจะใส่ปุ๋ยเพื่อให้ต้นยางเจริญเติบโตไวๆอันนั้นค่ะ เป็นความคิดที่ผิดค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ต้นยางยังอ่อนอยู่ และจากการที่ใส่ปุ๋ยถ้าใส่ปุ๋ยไม่ถูกต้อง ใส่ปุ๋ยปริมาณมากเกินไป ใส่ปุ๋ยไม่ถูกสูตร ใส่ปุ๋ยที่เน้นใส่ชิดโคนต้นเกินไป อันนั้นค่ะจะทำให้ต้นยางแสดงการผิดปกติ เพราะเขาได้รับความเค็มจากปุ๋ยทำให้เป็นอันตรายกับต้นยางค่ะ โดยต้นยางจะแสดงอาการที่ใบนะคะ เด่นชัดก็คือขอบใบจะเหลืองซีด แล้วก็หลังจากนั้นก็ไหม้แล้วก็ร่วงร่วงแล้วก็ตายค่ะ ซึ่งบางครั้งค่ะพอไปขุดหลุมดูนะคะ จะเห็นว่ารากยางเริ่มมีสีดำและก็เน่าด้วย อันนั้นคือตายไม่สามารถฟื้นขึ้นมาได้นะคะ ถ้าเป็นอาการที่ใบร่วงอาจจะพอมีวิธีการแก้ไขได้ง่ายค่ะ อันแรกก็คือหยุดใส่ปุ๋ยค่ะ หยุดใส่ปุ๋ยทันทีเลย ไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะคะ ให้ทิ้งช่วงระยะเวลาหนึ่งก่อน และดูว่าต้นยางเกิดอาการขอบใบไหม้ต้นยางเกิดอาการใบร่วงเพราะอะไร อันนี้พอเรารู้สาเหตุนะคะ เราจะป้องกันได้ ถ้ามีจำนวนต้นไม่มาก เราก็สามารถที่จะอันแรกก็คือรดน้ำค่ะ เพื่อจะเจือจางปุ๋ยลง อันนี้จำนวนต้นหลักสิบนะคะ แต่ถ้ามีมากเกินไปก็ทำไม่ไหว ก็คอยดูว่ามีฝนตกหรือเปล่า ถ้าเป็นช่วงที่ฝนตกลงมา มีพายุฝนมาเนี่ยอันนี้ก็จะช่วยได้ค่ะทำให้ฝนช่วยชะล้างความเข้มข้นของปุ๋ยลงทำให้ไม่เป็นอันตรายกับต้นยางค่ะ อันที่สองก็คือในกรณีที่ใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยอินทรีย์ อันนี้เราจะเห็นเด่นชัดใช่ไหมคะเราก็สามารถจะเกลี่ยเอาปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยเคมีออกให้ห่างจากต้นยางนะคะ พอให้ห่างจากต้นยางอันนี้จะแก้ปัญหาได้ค่ะ และอันที่สามนะคะก็คือให้เฝ้าสังเกตค่ะว่าต้นยางแสดงการดีขึ้นหรือยังหรือแสดงการผิดปกติ ถ้าต้นยางเริ่มแตกที่ตุ่มตาออกมาแล้วก็แตกใบออกมาอันนี้เขามีโอกาสที่จะรอดตายได้ แต่เมื่อไรก็ตามที่ต้นเริ่มตาย อันนั้นเราก็สามารถที่จะปลูกซ่อมยางได้ทันทีค่ะ ดังนั้นวิธีการแก้ไข3วิธีการเนี่ยเป็นวิธีการที่สามารถที่จะช่วยป้องกันความเสียหายให้กับต้นยางได้นะคะ และวิธีการที่ดีที่สุดก็คือการป้องกันค่ะครูพิศมัยจะมาบอก 5 วิธีการในการที่จะป้องกันไม่ให้ต้นยางเกิดอาการไหม้ปุ๋ยนะคะ หรือว่าใส่ปุ๋ยมากเกินไปนะคะอันแรกก็คือเลือกปุ๋ยที่จะใส่ค่ะ อย่าไปใส่ปุ๋ยที่มีธาตุไนโตรเจนมากค่ะบางคนไปใส่ปุ๋ยยูเรียอย่างเดียว หรือว่าไปใส่ปุ๋ยสูตรที่ตัวหน้ามากเกินไป อันนั้นจะทำให้เกิดปัญหาที่เกิดอาการไหม้ปุ๋ยได้นะคะ วิธีการใส่ปุ๋ยเราเลือกสูตรปุ๋ยให้เหมาะสมกับต้นยางค่ะ ซึ่งอยู่ในคำแนะนำของสถาบันวิจัยยางการยางแห่งประเทศไทยนะคะ เขตชุ่มชื้นหรือว่าเขตที่ฝนตกชุกอย่างทางภาคใต้ ภาคตะวันออก อันนี้ใช้ปุ๋ยสูตร 20 8 20 และถ้าเป็นดินร่วนเหนียวใส่อัตราประมาณ 60 กรัมต่อต้นต่อครั้ง หรือถ้าเป็นดินร่วนทรายก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 70 กรัม หรือ 80 กรัมต่อต้นต่อครั้งค่ะ อันนี้ก็จะพอเหมาะกับความต้องการของต้นยาง และใส่ที่ต้นยางอายุ 2 เดือนนะคะ ที่มีใบเขียวเข้มแล้ว และสำหรับในเขตปลูกยางใหม่ หรือเขตแห้งแล้ง อันนี้ใส่ปุ๋ยมี 2 สูตรค่ะ ก็คือถ้าเป็นดินร่วนเหนียวใช้ปุ๋ยสูตร 20 10 12 อันนี้ใช้อัตรา 60 กรัมต่อต้นต่อครั้ง หรือถ้าเป็นดินร่วนทรายใช้ปุ๋ยสูตร 20 10 17 ใช้ปุ๋ยอัตรา 80 กรัมต่อต้นต่อครั้งค่ะ ใส่ปีละ 2 ครั้ง คือต้นฤดูฝนและก็ปลายฤดูฝนนะคะ จะช่วยให้ต้นยางได้รับปุ๋ยเพียงพอ และไม่ใช่เป็นปุ๋ยที่มากเกินไป เกินความต้องการของต้นยางจนกระทั่งทำให้เกิดอาการใบร่วงและก็ตายได้ค่ะ อันนี้จะป้องกันได้นะคะ อันที่ 2 ก็คือบริเวณที่ใส่ปุ๋ย ให้ใส่ปุ๋ยห่างจากต้นยางค่ะ ถ้าต้นยางที่ปลูกใหม่ก็ใส่ปุ๋ยเมื่อยางอายุ 2 เดือนค่ะ หลังจากอายุ 2 เดือนก็คือใบเขียวเข้ม ระบบรากเดินดีเราค่อยใส่นะคะ เดือนเดียวเนี่ยระบบรากยังเดินไม่ดีค่ะ และบริเวณที่ใส่ก็ให้ห่างจากต้นยางประมาณ 30 เซนติเมตรค่ะ การใส่เราอาจจะเป็นขุดเป็นหลุมเป็นวงกลมรอบต้นยาง หรือว่าเจาะหลุมสองข้างนะคะ ให้ห่างจากต้นยาง 30 เซนติเมตร แล้วก็ใส่ปุ๋ยแล้วก็กลบดิน อันนี้ก็จะช่วยทำให้ต้นยางได้รับปุ๋ยไม่มากเกินไป ให้เขาได้รับปุ๋ยตามความเหมาะสมนะคะ ระยะที่ใส่ปุ๋ยนะคะ ความห่างจากโคนต้นยาง อันนี้จะป้องกันความเสียหายของปุ๋ยที่จะมีความเค็มไปทำลายส่วนของเป็นส่วนที่เป็นเนื้อเยื่ออ่อนอ่อนของต้นยางทำให้ต้นยางเสียหายได้ค่ะ อันนี้เป็นการป้องกันอย่างดีมากๆเลยนะคะ อันที่ 3 ก็คือใส่ปุ๋ยในช่วงดินมีความชื้นค่ะ ดินจะต้องมีความชื้นนะคะ ใส่ปุ๋ยไปแล้วก็จะทำให้ต้นยางสามารถดูดปุ๋ยไปใช้ได้เลยค่ะ ไม่ใช่ว่าใส่ปุ๋ยรอฝนค่ะ อันนั้นเป็นความคิดที่ผิดมากๆเลยนะคะอันที่ 4 ก็คือการแบ่งใส่ปุ๋ยค่ะ อย่างน้อย 2 ครั้งต่อปีนะคะ เราสามารถแบ่งใส่ปุ๋ยได้ทุกเดือนก็ยิ่งดีค่ะ ใส่บ่อยๆ ใส่ทีละนิดก็จะช่วยทำให้ต้นยางได้รับปุ๋ยไปใช้ได้ดีค่ะ และอันที่ 5 สำคัญนะคะ การใส่ปุ๋ยเคมี ถ้าใส่ร่วมกับปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยอินทรีย์ด้วย อันนี้เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพทำให้ต้นยางได้รับปุ๋ยครบทั้ง 14 ชนิด แล้วก็ช่วยทำให้ได้รับปุ๋ยแม่ปุ๋ยก็คือไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม มีปริมาณเพียงพอทำให้ต้นยางเจริญเติบโตได้ดีค่ะ นี่แหละค่ะเป็นความลับที่ครูพิศมัยนำมาบอกค่ะว่าในการแก้ไขต้นยางที่ได้รับผลกระทบจากการใส่ปุ๋ยปริมาณมากเกินไป ใส่ชิดโคนต้น เกินไป อันแรกก็คือ เราก็จะต้องหาวิธีการเจือจางปุ๋ยลงค่ะ โดยเฉพาะปุ๋ยเคมี ก็ดูซิว่าช่วงที่เราใส่ปุ๋ย ถ้าดินมีความชื้น อันนั้นก็จะช่วยลดได้ค่ะ โดยเฉพาะถ้ามีฝนตกลงมานะคะ อันที่สองก็คือใส่ให้ห่างจากแถวยางค่ะ อันที่สามก็คือเฝ้าระวังค่ะ ถ้าใครเห็นว่าความรู้นี้ดี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดไว้ในรายการโปรดเพื่อกลับมาดูง่ายๆนะคะ และถ้าใครอยากรู้ลึกรู้จริง สามารถมาเรียนรู้กับครูพิสมัยได้ค่ะ ครูพิศมัยมีคอร์สเทคนิคการเพิ่มประสิทธิภาพการกรีดยาง ให้ผลผลิตเพิ่ม รายได้เพิ่ม เป็นคอร์สที่ครูพิศมัยตั้งใจมากค่ะ อยากจะนำเอาความรู้ทั้งจากประสบการณ์การทำงาน และจากการทำสวนยางมาส่งต่อให้กับเพื่อนๆในการกระโดดจับเงินล้านค่ะ ถ้าใครสนใจเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ไปกดลิงก์หรือว่ากดข้อความบอกว่าสนใจ และเรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ครูพิศมัยจะให้ราคาพิเศษสำหรับ 10 คนแรกที่จองเข้ามาค่ะ ความรู้ไม่แพงหรอกค่ะ แต่ความไม่รู้ต่างหากที่แพง อย่าไปลองผิดลองถูกเลยค่ะ รีบหาความรู้ที่ถูกต้อง รีบสร้างรายได้ดีกว่าค่ะ